สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ เช้าเช้าสดใสนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ฝนก็เริ่มเริ่มจะหมดแล้วนะครับผมแต่ก็ในส่วนของทางภาคกลาง ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองแถวนั้นก็ยังหนักอยู่นะครับผม ก็เพื่อนๆที่อยู่แถบๆนั้นก็ ระมัดระวังนะครับผม บ่าวศักดิ์เป็นกำลังใจให้เพราะช่วงนี้ในส่วนของทางอีสาน ฝนก็กำลังจะหมด ต้นเดือนพฤศจิกายนก็หน้าหนาวก็เริ่มจะมากันแล้ว เราก็ต้องรอดูว่าหนาวปีนี้มันจะหนาวมากไหม ก็ทุกคนก็เฝ้าคอยระวังกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาว ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติมันทำให้เรา ทั้งดีและไม่ดีนะครับผมเพื่อนๆ เอาละครับ สำหรับวันนี้บ่าวศักดิ์จะพามา ดูเคล็ดลับการไล่หนูกันอีกนะครับผมหลากหลายวิธี หลากหลายเคล็ดลับที่เราจะมาทำกันนะครับผมสำหรับการไล่หนูให้ออกจากบ้านของเรา หลายๆวิธีนะครับผม วันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ บ่าวศักดิ์จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำ โดยใช้วัสดุในบ้านของเรานี่แหละครับผม มาดู ส่วนที่ว่าจะมาทำการไล่หนูกันนะครับผมอย่างแรกเลย มะเขือเทศนะครับผม ยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรอะ รสมิ้นท์ ครับผม หรือว่าบ้านเราเรียกใบสะระแหน่ครับเพื่อนๆ เพราะว่าในส่วนของใบสะระแหน่เนี่ย มันจะมีน้ำมันของมันในตัวที่หนูไม่ชอบเลย กลิ่นน้ำมันของใบสะระแหน่เนี่ยเอาไปวางไว้แถบ ไหนก็ได้ที่ว่าหนูชอบเข้ามาเนี่ย หรือว่าปลูกไว้รอบๆบ้านเนี่ยหนูจะไม่ค่อยเข้ามานะครับผม อย่างก็คือขนมปัง สักประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่นขนมปังแบบไหนก็ได้นะครับผม และสิ่งสุดท้ายก็คือน้ำตาลทรายครับผม อ่ะเรามาดูวิธีการทำกันครับเพื่อนๆอย่างแรกเลยนะครับผม เรานำขนมปัง มาโขลกนะครับผม โขลกให้ละเอียดเลย ประมาณ หนึ่งถึงสอง แผ่นนะครับผมแต่วันนี้บ่าวศักดิ์ใช้ประมาณสองแผ่นนะครับ ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้ กลิ่นของมันหอมหนูชอบเข้ามา ขนมปังเนี่ยเป็นตัวหลอกล่อเลยครับผม ให้หนูเข้ามาในบ้านของเราหรือว่าที่มันเข้ามาอยู่ทุกวันทุกวันนี่แหละ ถ้ามันได้กลิ่นขนมปังพวกนี้แล้ว เขาก็เข้ามา กินในจุดที่เราวางไว้นะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ภาชนะไว้ก่อนนะครับ อืม ตักใส่ถ้วยไว้ โอเคเรียบร้อยครับ นี่นะครับ จากนั้นเราใช้น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับผม เออเอามาผสม กับถั่วลิสงนี่แหละครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆน้ำตาลทรายกับขนมปังเมื่อกี้บ่าวศักดิ์บอกว่าถั่วลิสงขอโทษด้วยนะครับผมพูดผิดไป เป็นขนมปังนะครับผม อ่า หลังจากนั้น เราก็นำ ขนมปังนี่แหละ ที่ผสมแล้วนี่แหละใส่ใน จานอีกใบหนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็ใช้ยาสีฟัน นี่ครับผม บ่าวศักดิ์ใช้ของดาลี่อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้กับดาลี่นะครับผมเพราะไม่มีได้เขาเรียกว่าส่วนได้ส่วนเสียกันเพียงแต่ว่า อ่า มันมีส่วนผสมของใบยี่หร่า หรือว่ารสมิ้นท์พวกนี้แหละครับผม บ่าวศักดิ์เลยเอาตรงยี่ห้อนี้มานะครับผม อ่าใส่ไปบีบไปพอประมาณนะครับผมตอนนี้กะเอา บ่าวศักดิ์กะเอา นี่ครับ อ่า อีกสักทีหนึ่ง โอเคครับ จากนั้นเรามาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน กับขนมปัง ที่เราผสมไว้แล้ว นะครับ ยาสีฟัน ขนมปังนะครับ น้ำตาลทราย ส่วนผสมตรงนี้ นี่นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับผมจะได้คลุกเคล้าได้ทั่ว เพื่อนๆ เริ่มเหนียวแล้วครับผม กลิ่นของยาสีฟัน อ่าสะระแหน่นี่แรงมากครับเพื่อนๆ โอเค เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวว่าสักขออนุญาตล้างมือนี่นะครับ จากนั้นเราก็นำมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้นะครับหนึ่งลูกนี่นะครับมาผ่าซีกนะครับ ผ่าซีกเลย ครับผม นี่ครับ จากนั้นหลังจากผ่าซีกแล้ว เราเอาส่วนผสมที่เราผสมไว้ยาสีฟัน น้ำตาลทรายขนมปังนี่แหละมาทา บนมะเขือเทศนะครับผมมาโปะไว้เลยเพื่อนๆนี่ครับ โปะไว้เลย อืม โอเคเรียบร้อยนะครับ เรามาใส่ในถ้วยไว้นะครับผม อีกซีกหนึ่ง ก็มาโปะไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆนะครับ โอเค เหลืออยู่ประมาณอีกสักหนึ่งซีกเดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะมาผ่าใส่ไปวางไว้ในบ้านอีกจุดหนึ่ง โอเคครับเป็นนั้นว่าเรียบร้อย นี่นะครับ นี่คือสองซีกที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเอาไปวางไว้ในจุดต่างๆ ที่หนูชอบเข้ามานะครับผมเพื่อนๆดูแล้วไม่ยากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูไปดูจุดที่ว่าบ่าวศักดิ์จะไปวางนะครับ เพื่อนๆนี่คือจุดแรก ตรงจุดที่ว่าวางสายไฟอยู่แถวแถวตู้ในบ้านนะครับผมบ่าวศักดิ์จะมาวางไว้ ตรงนี้ขี้หนูเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ หนูชอบเข้ามา กลางวันก็ไม่มีใครอยู่ไปทำงานกันหมด นะครับผม นี่คือจุดแรก ที่บ่าวศักดิ์จะมาวางไว้แล้วเดี๋ยวอีกจานหนึ่งจะไปวางไว้ในห้องนะครับผม ครับจานที่สอง นี่ก็อีกหนึ่งจุดที่หนูชอบเข้ามานะครับ เป็นตู้ เสื้อผ้า นะครับผม มืดมากเลยครับตรงนี้ อ่านี่ครับเพื่อนๆอีกหนึ่งจุด ที่บ่าวศักดิ์เอามาวางไว้ตรงนี้ก็ขี้หนูก็เต็มหมดนะครับเนี่ย เข้ามา แทะกระเป๋าบ้างเสื้อผ้าบ้างอะไรต่างๆอ่าเอาละครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าเป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวศักดิ์ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ